สบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุขคน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพง ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือการมาเนี่ยกับพ่อกับซอกแม่ต้าพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า แม่ต้ามาเลาะหาเห็ดป้าลุง ยัง ได้ ได้ละป้าลุงเอ้ยเลาะมือ
ดำนา
แม่ต้ากับบริถ่ายต้นเก็บเห็ดป้าลุงเพราะว่าเห็ดมันออกบนละแยกละยากนะป้าลุงบนละดอกสองดอกได้เห็ดกะ พอแกงน้อยป้าลุงเอ้ย เฮ็ดได้บ่หลายมานี่มากับบ่มานปะลุง เขาเจ้าเก็บไปก่อนแล้วเพราะว่าแม่ต้ามา บ่ทันเขาเจ้า มากับน้าสาวเพิ่นน้าสาวพานำหนา
แม่บอกว่าเลยเอา
อืม
อันมาแต่ดำนาตั้งแต่มันคือ เอาไปเยอะย่อได้หมดเนาะ
เออ แถวนี้เฮ็ดออกย่ำย่ำมันออกหลายนะป๊าดปะลุงเอ้ย หลายอีหลีแต่ว่า ช่วงนี้มันก็ออกบ่หลายปานใดเนาะแต่ว่าเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามาก่อนก็ได้หลายอยู่ปะลุง ออกไปนำกันปะลุงเลย เห็นแต่หอยเขาเจ้าเก็บ เขาเขาเจ้าก็งามเนาะ เขายังอันนี้ซะครับ
มันเสียดำบ่
ฮึบ่แม่น
เสียเหลืองบ่จ๊ะ
แน่นแม่นอมห่วงได้
เออเสียเหลืองแบบว่ามันหมุนได้ปะติ เขาได้ไล่หักหมุน
เออ
ไปชี้นั่น สอบหนึ่งยังไงทั้งหนึ่งหมดแล้ว ไป
เออ
ก็จะใส่คือกันมาวันห้า
เนาะ
หากค่อยขาย
อืมอืม
ที่นี่ก็จะบ่ชอบ
ลุงไอ้ทมธรรมศาสตร์สมเขาสมนับไปนำ เราไปหาเฮ็ดกับบ่ได้หลายปะลุง
ได้เอาเฮ็ดมา
มา มาเจอเพิ่น มาเจออันสาวกับลูกบาน เจ้าคนจะพาลูกไปใช้เนาะได้ทงยังเนาะนั่นน่ะ เออได้หลายบ่เฮ็ดในร้อยพอจ้ะนะ เออ
ได้ตอนบน
อืมมาเนี่ย เอ๊ะ
นี่เราไปเยื่องคืนนี้นี่นี่
อืม
เราไปเยื่องพุด
ไป
ตะเมาเลย
จะไปขายบ่เนี่ยนะ
สิมาให้ยายนำ
อืมไป ป้าลุงอ้าวเทือนเลยแม่ต้ากะ โอ้เฮ็ดป้าลุง แต่ว่าอันต้นต้นเก็บน่ะบ่ได้ถ่ายเด้อป้าลุงว่า ย่านบ่ทันก็เจ้าไปเก็บเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
สบายดีปะลุง
อาจจะมีมันขูดป้าลุงเอ้ย ไปเก็บกับอันน้าสาว กับกับหลานแหน่กับลูกชายเพิ่นน่ะ ก็มีอ่าซุ่มแน่ๆซุ่มเมืองคันทองกับอันน่ะ หลายคนเก็บป้าลุงเอ้ยย่านบ่ทันก็เจ้าต้น
อ้าว
ต้นเก็บก็เลยบ่ได้ถ่าย
ทอง
ถ่ายน้อยหนึ่ง
คันทองก็ยังมาเก็บนำอีก
เยอะอยู่นะ
ป้าดป้าลุงเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อล้างเฮ็ดเด้อละกามากินเฮ็ดน้ำเด้อ
มีแต่ดอกน้อยเนาะ
แม่นเฮ็ดดอกน้อยป้าลุงเอ้ย โอ้ ให้น้องอ้อนมาขูดซอยอันนี้นะ
สวัสดีปะลุง
เฮ็ดมันดอกน้อยเกินป้าลุงเอ้ยเพื่อสิล้างแล้วโอ้ย
สังเกต
สังเกตดอกเฮ็ดนะ เอาเบิดป้าลุงให้บอกมันน่ะอึดเนาะ
จำไม่
อ่า
มึงเนี่ย จิ้มเขียว
หาแม่ต้ากะสิอันไปอันอัน
จำไม่จิ้มฟัน
อันถ่ายอันอันเข้าเจ้าเก็บเนาะแม่ต้ากะสิบ่ได้มาสู่ครอบครัวกินปะลุงเอ๋ยห่วยแม่ต้ากะโอ้ยถ่ายน้อยหนึ่งเนาะแม่ต้ากะห่วยว่ะ เมาเก็บคือกันแล้วปะลุงย่านบ่ได้หลาย
กูเริ่มกูต้องขออันนี้
เพราะว่าลูกสาวบ่ได้ไปน้ำเนาะน้องนิดน้องขีดเพิ่นเข้าโรงเรียนมื้อนี้ ถือวันเข้าโรงเรียนเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปนำ แม่ต้าก็เมาเก็บคือกันปะลุงย่านบ่ได้พอกิน
เลยบริถ่าย
แล้วบ่ได้ถ่ายตอนเก็บปะลุงเอ้ย แต่ว่ามันกระหมูบ่ใหญ่แต่มันย้ายไปเรื่อยๆนะ พุ่น
บ้านใหญ่พุ่นเพื่อคำหน้าคำแสนพุ่น
หวย เฮ็ดดอกน้อยปะลุงแต่ว่าก็หลายเติบอยู่นี่ เฮ็ดดอกโอ้ย เพื่อสิลอกแล้วปะลุงเอ้ย เด้ตัวนี้ โอ้ยหนูน้อย ตาเอ๋ จ้าเอ๋ ว้าย
หนูหน่อยกับพัง
เขาบ่ได้
ว้าย
หมอลำปะลุงเลย พังหมอลำในรถ
ว้ายแม่ปะลุงหนูน้อยกะ พูน พูน
อึ้งอ่างอึ้งอ่าง
นาน
เก็บเอาให้แม่คนเก็บแม่
พูน
ที่มันกันท้องน่ะก็โลโลไป อ้าว
หนูน้อยปาดปะลุงหนูน้อยหัวโหลนโหแนมน้ำลังหยา แนมน้ำลังหยาเลย
ได้รถใหม่แล้วเจ้าบ่อยากออกจากรถปะลุงเลย
ตาเอ ปาดตะโห หนูน้อย
สละกูนั่งบ่ได้เฮิงได้
หนูน้อย
ยันค่ายเอาทุน
หนูน้อย หนูน้อยญาติพ่อใหญ่ขายรถบ่โอ้ย
มาบ่ขี่ว่ายสิขายเนาะว่ายเจ้า
ตาเอ๋ น่ะ น่านผู้ ผู้ป้าลุง ความหนาหักเพิ่น ตีอยู่บึ้มบึ้มรถสิพังและแนวนี้นะ
หน้าฮักหรือหน้าฮักวะ
น่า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 
อ่า อ่า อ่า
น่าน่ารถสิพังเบิดแล้วนะ เจ้าหน่อยก็ลื้อไปเบิดแล้วแนวลิ้นนะผู้ พูน
พูนจากยันไปอีกได้อ
พูน น้อยสิยันไปบ่ลูกอืน อื
ดื้อตัวดำดำนะจ๊ะ
น เต๋ ว้า ว้า น่ะพูนปะลุงพูนปัดอย่างเดียว ปัดอย่างเดียวเลย ปัดอย่างเดียวเลย น่ะ มันก็เบิ่งอีไร เบิ่ง น่ะ
เอานี่
เอาใหายข่อยก็ได้ จังไดข่อยก็คว้าปับหยัดปับนะ
<laughs> อย่าใจป่า
คว้าปับหยัดเข้าปากปับนะ
ไปบ่ยาก
แม่บ่ยากเลย บ่ยากดังไฟเลยหนูหน่อยเลย <laughs> โอ้ โหน แนมน้ำพอใหญ่นะ โหน น่าน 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 น่านปัดไปเรื่อยๆผู้ ก้าว่ามัน บ่ส่งสิฮอดเดือนดอกนะ
น่ะ
น่าน เว้าอีก น่านปะลุงมึงแนว ย่า ใช้ ใช้น้อย ใช้ น่านปัดอย่างเดียว น่าน โอ้ น่าน ร้องเพลงอีก อีกเอ้หน่อยเอ้ย ร้องเพลงด้วยลูก
บ้านมันจะผูกว่ามาตักบุตรได้กู
โชค โชคโชคร้องเพลงร้องเพลง
มันบ้านเป็นยา
ร้องเพลงให้ปะลุงพังดู ร้องเพลงให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พังดูโชค นี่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  นี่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  ร้องเพลงร้องเพลง น่าน เฮ้ย น่าน ใช่ลูก ใช่ บ่ได้ตาเน็กใส่เฮ็ดบ่ได้ปะลุงเอ้ยนู่นหน่อยนะ โอ้ คือเพิ่นสิได้กินนี่
แกงมาไก่บ่ได้แล้ว
อืม
ขุบปรับและ
วาย อืมปะลุงเอ้ยลอกในใดกันยังบ่แล้วอยู่เพราะว่าเฮ็ดมันดอกน้อยเกินนี่ น่ะ
มันหลายเนาะแต่มันดอกน้อย
อ่า หลายอยู่แต่มันดอกน้อยคนล่างกับบ่หลายบาทนี่ น้องเนตรน้องขีดกับม่วงเฮียนเบิดแหละปะลุงเอ้ย
เพื่อน
ท่านดอกซ้ำนี่หมดกับใครอยู่นี่ เผื่อสิขูดแล้วก็ขูดอยู่ไวๆยังบ่ได้เต็มกระซ้ำจ้ำนะ โพดโพป้าลุง โชค ปะ ปะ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  นั่นพูน อืน อืนนั่น น้องโชค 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 น้องโชคจ้า อ้าว เลี้ยวหายังอ่ะนะ เลี้ยวหายังอ่ะนะ เลี้ยวหายังอ่ะเนี่ย น่า น่า โอ้ จับมันแน่นขนาดปะลุง โอ้ แนวเล่นเพิ่นน่ะก็บังแน่เนี่ยปะลุงว่าสิพังเลย โพนโพน
แค่ในหนังก็จะไม่อยากออกจากรถ
แม่น
<laughs> เอาออกจากรถก็หายอีบ่
เอาออกปัดให้ น้องโชคจ้า
ติดรถ
น้องโชคจ้า ใส่ ใส่น่ะ มีแต่สิพังบ่ได้เนี่ยนะ โห ใส่ลูก ใส่โซก ใส่โซก โซกจ๋าโซกโซกโซกยิ้มให้ปะลุงเบิ่งดู ตาเอ๋ ยิ้มให้ปะลุงเบิ่งเลยนะ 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 ใส่ลูก
ไป บ่
ใส่ลูก
ยังอยู่ในตู้นี่ก็ยังอยู่
ตาเอ๋ ตาเอ๋ ให้ลูก หืมโชคอยากออกแล้วบ่จักเพราะนานหายแล้วบาดนี้อยากออกแล้วเพราะ รถจึงบ่ได้ปะลุงมึงแน่นะโห ของอยากให้สุกตลอด อืน อืน อืนอยากให้สุกอยู่หันปะลุงมึงแน่เนี่ยนะ อืน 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 อืนผู้แนมหาเฮ็ดบ่ได้ผู้
เพื่อ
อื น
แม่พานเอาจะเป็นกับ
อืนจิ๊กจิ๊ก หนึ่งหักมือน่ะปัดอยู่ไวๆอยู่ปะลุงบ่ โชค น่านน่านพูน
โอ้
ยันไปเองอีก ยันไปเองเนี่ย ป้าลุงเอ้ยนี่ก็ยังบ่แล้วป้าลุง โอ้ยช่วงน้อย นั่นช่วงน้อยยันไปเองอีกป้าลุง ยังบ่แล้วนะก็มาในจะมาพักควรละป้าลุงแม่ตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่ต้าเด้อป้าลุงเด้อ
น้องอ้อนนะเด้อปะลุง
อ้าวส่องน้องอ้อนนำเด้อป้าลุงแล้วก็ส่องเบาตานำ
ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้า
แล้วก็ส่องน้องเม็ดนำขอบคุณจ้าสบายดีคลิปหน้าพอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบาย